ดังอะไรเงี้ย เออเบิกอันหน้าวันนี้
โดดไปแล้วกองนั้นดูดไปดิดับดูดอะ
ลูซิเฟอร์
สวย
กองนั้นเรียบร้อยแล้ว
ลืมถ่ายคลิปแต่แรกเนี่ยไม่มีใครช่วยไม่มีใครทักเลย ลืมถ่าย
ต้องอยู่ในสายเลือดอีเงี้ย
ลืมถ่ายคลิปตลอด
เออถ่ายได้เฮีย
มาแล้วมาแล้ว
เรื่องนี้ยาว
ข้างหลังนะแยกวงนอก
เนี่ยเดี๋ยวเขาค่ายรถมานานหน่อยวันนี้นี่ใครมีดอกท้อมาหาผมก่อนข้างหลังข้างหลังวงหลัง โซโลครับโซโลเคมา
โลโซโล
ใครรถมานา โซโลเดี๋ยวคุกเข้าวงในผมหน่อยผมจะเข้าวงใน
กลายเป็นศพไอ้สัส
เฮ้ยอีกสองตัวอยู่นี่ครับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยดูดไปเลย
ไอ้เหี้ยพุ่งไปไหนวะน่ะกู
ข้างบนบนบนเทพแท้กระบี่ข้างบน
แท้เทพกระบี่
เนี่ยมันตามติดบอยเลยอีนี่
บอยอยู่ไหนบอยโดนตรงไหนบอยไม่มาเล่นหน้าเซฟล่ะบอยมาเล่นใกล้ๆพวกพี่ได้เปรียบ
ก็อยู่ข้างๆนี่ไงเนี่ย
ตรงไหนวะ
เนี่ยก็ขึ้นไปบนสูงๆเนี่ยกำแพงง้อบน
หน้าเซฟหน้าเซฟมาเลยมาเลย
สูง ไอ้นี่มันออกมา
มูเฝ้าบอยหน่อยมู
แย่แล้วแย่แล้ว
ยิงพี่อยู่แย่อะไรล่ะอย่าแย่ดิ ร้องดังๆผมชอบ
ร้องดัง
มันออกแล้วมันออกแล้ว
เขาเหยียบค่ายดิ
อย่าอยู่นี่เยอะนะ
มันแฟมิลี่กับไอ้นี่
ออกมาจากวงนั้นหน่อยตรงนั้นออก
เขาเหยียบค่ายหน่อย
แยกๆกันหน่อยเดี๋ยวรวบนะนั่นไง
ลงไปดิ
ยักษ์เหยียบค่ายวะ อีกหน่อยอีกหน่อยเบลินอนขึ้นมาอีกหน่อย
โดนงัดตะโหล ยิงวินวอน
ออกแล้ว
อายุงบางเคอายุ
เออบางโคตรบางอ่ะ ชู ปักทีตาย
บ่าวยิงแล้วบ่าวยิงแล้ว
แก๊งเสือแก๊งเสือยิงแล้วแก๊งเสือ
ผู้บ่าวลำ
โอ้โดนลูซิเฟอร์เบอร์
ลูซิเฟอร์เลย
มันตามมา ลงเขามันก็มาตามมา
อยู่ตอนเนี้ยลากวะ
มูพินอยู่เหรอ ใครพินอยู่ดีมากตรงพ่อเล่นตรงกองพ่อไว้
โอ้โหโดนลูซิเฟอร์เบิร์ก
ยีขี้แตกเลยอ่ะ
นี่โดดแล้วใครมาบนนี้
ตีหนึ่งข้ามสายแล้ว ยิงบอกนะ พอยิงแล้ว ใครอยู่วงในโดนบอกนะ
เอาดับโลเข้าไปซัก
ออกไม่หยุดเลยเว้ย
ตรงนั้นอะไรไหม ใครยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย
ใครไม่เหลือเดี๋ยวใครรถมานะเอาใหม่
ไม่
เหยียบค่ายป้องกันมา
ใครชวนติดมานะ
เหยียบ
ออกจาก safe มาทางซ้ายหน่อยครับโซโล
อยู่กลางอยู่กลางหมด
ตรงผมเคใครมีใครดอกท้อมาหาผมหน่อย
เฮ้ยใครเหยียบค่ายพี่ดิ ค่ายป้องกันเนี่ย
อย่าตั้งเยอะ โดนลวกตายหมดนะ
เถิบมาอีกหน่อยไหม
มันมาแล้ว
เถิบมาอีกหน่อยดิไม่ใช่เถิบไปทางขวาดิ
เดินหน้าไปครับเดินหน้าแม็กเดินหน้า
มาอีกอ่ะมันใกล้
ค่ายกันเหรอวะ เอ้า ใครก็ได้เหยียบ เออ
safe ระวังนะ
มันมีพินมาวะ
ถอยมาอีกให้มันออกมาหน่อย มาอีกพวกมันออกหน่อย ใกล้นะเดี๋ยวมันรวบนะ แยกออกมา
มันมาแล้วครับมันมาแล้ว
สวย ดูดไปดิดับดูดไปดิสวยดูดสวยลำเลย พ่ออยู่ไหนเนี่ย ยิงแล้ว
ไม่ได้
พอยิงแล้วของพ่อพอลำแล้วน่ะ สวยใครเบิกซอยไปดิ สวยวงในอ่ะ ยิงแล้วอุ้ยไม่ได้ พอยิงแล้วอุ้ยไม่ได้ กาววางพอยิงแล้ว เฮ้ยอย่า เฮ้ยมาวงนอกมั้งดิ
วงนอกมาหน่อยดิให้ดับดูอยู่วงในไว้ วงนอกก็ดูไหมมันรวบฟรีนะ
วงในใครไม่แข็งมาเล่นวงนอกบนหลังคาระวัง
โดนแล้วเนี่ยวงนอก
ออกมาได้ไกลไกลไกล safe หน่อยอ่ะ
โซโลยิงแล้ว
ใกล้ safe มาเล่น
โซโลเต้นเลยโซโลเต้นอ่ะ แล้วเจมส์พ่ออยู่ไหนเนี่ย
ออกมาไกลๆ safe หน่อยมันอยู่ใน safe มันยิงมือพุทธอยู่ใน safe ว่าถอยออกมา
ถอยมาหน่อยบัส
ถอยออกมา
พวกเราถอยออกมาดิ
มาหน้า safe นะ
มันยิงมือพุทธอยู่ใน safe ตุบตับตุบตับดูดก็ไม่มาดูดก็มามันดูดไม่ได้
ถามมันอ่ะ มาห่างเสีย ก้าววางหลังคาก้าววางมือพุทธ กดแล้วค่อยลงไปเอียงหยาง
เราค่อยดูดมันออกมาจากเซฟไง
ออกมาแล้วด้านหลังอ่ะด้านหลังมีมัจจุราชกับพยัคฆ์เพชรออกมาแล้วนะอยู่วงนอกเนี่ย
ปล่อยมัน
มันล้วงหลังใช่ไหม
หลังไม่เป็นไรหรอกตัว
พี่ดูดพี่ ดูด
เฮ้ยหลุยส์ซิเฟอร์กอมตำดาบได้แล้วงานเข้าแล้วกองกลางอ่ะ
ชิบหายดูดลมอ่ะ
กองกลางคอยยิงพ่อที
มันไปไหนวะน่ะไปล่าพินไหมล่ะ
ไม่รู้วิ่งไปไหนไม่รู้
โหมันก๊อปลำอ่ะ โอ้โห
ผมก็กอบได้
อย่าร้องดังๆดิ อย่าร้องโอ้โห
ยิงเลยดิ
บับมานาอยู่ก็
ยิงแล้วพ่อยิงแล้ว
ยิงผมหน่อยครับ
ใครครับ
กูบ่าวยิงแล้ว
กูยิงได้แค่กลาง
ร้องดังๆ
เชี่ยกูจะตาย สัตว์อาชาไม่เหมือนไม่ได้อาชา มานาไม่
ปริมปริม หลวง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 
หลวงวงหลังมัน
เฮ้ยใครมาวะ
เอ้าใครดึงหนีผมอ่ะ
หวานเย็นมา
เอามาแจกดาบโล
อยากกรมา
เอาเหี้ยกระเจิงดิเราไอ้สัตว์
แบบกูเรียกโอเว่นก่อนมันหนีจากไอ้นี่มาไง
กองกลางยังได้อยู่นะกองกลางเนี่ย
เย้ยมานะเย้ยมา
เดี๋ยวก็ตายอย่างเงี้ย
โดนกาฟิล
ไปไหนหมดวะเนี่ย
กาฟิลเบิร์กตายไปแล้ว
ทีแล้ว
ตะบาสมันเอาตะบาสป่ะไอหัวซาน
นี่กองนี่กองนี่กองนี่เร็ว
มันเล่นกองใหม่นี่
บาสพิมพ์บอกไปที่นี่ไม่ใช่หัวซาน
กูจะตาย
ดูดออกมาดูดออกมา
จะเรียกใครมาช่วยเพิ่มป่ะ
เหี้ยโดนเปิดมันหลอ
ไอ้เคยิงกูดิ
มันยิงแล้ว
โอ้ตะบาสตายแล้วกว่าจะรอ
ดูดอย่างสวยนั่นน่ะ
อุ้ยไม่ใคร ปวดหูเลย ไหนมันไม่ได้ขยับ
โอเว่นมาแล้วเล่นเลยนะ
ก็มาว่ะ
ข้างหลังเต็มเลยสัตว์
น็อตมาเต็มเลย
พอเรายิงแล้วพอเราเบิกเลย
ตอนซ้อนกันอ่ะซ้อนกองกันไว้อ่ะ
ดูดไปดิเดี๋ยวเล่นดาบดูดให้ เดี๋ยวเล่นดาบดูดให้นะ
มีป้ายด้วย
เมาแววแม่งยิงผม
แล้วดูดแล้วเฮียเบิร์กอีก
แย่แล้ว เมาแววแม่งมาไอ้สัส
กองนะกองนะเดี๋ยวเบิกอีกเบิก
หงหา
ยิงผมทียิงผมที
โดนล้ำ หมุนน้อง โดนล้ำว่ะ